สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์จังหวัดจันทบุรีนะคะ ศูนย์ขยายงานของ World Class Innovation นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ นี่คราวธนาดีการ
ครับสวัสดีครับ
คราวรูบี้แล้วใช่ไหม
รูบี้ครับ
เออนะคะ นี่นะคะก็คือห่างหายหายไปแบบก็คือแต่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ไปไปมามาแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะเฮียแหลมเรียกกันว่าเฮียแหลมนะคะก็คือรักษาตัวอยู่นะคะ
ครับ
ด้วยโรคมะเร็งนะคะ ส่วนมะเร็งอะไรนั้นให้เฮียแหลมเนาะเผื่อบางคนแบบเอ๊ะเฮียแหลมหายไปไหน
ครับผม
ก็เลยวันนี้ทำคลิปนะคะ
ครับ
มาเพื่อให้ทุกคนหายคิดถึงนะคะ แล้วก็มาฟังประสบการณ์ของเฮียแหลมนะคะ ว่าการที่ได้อยู่กับบริษัทและการที่ป่วยและดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะ อยากจะให้แรงบันดาลใจเราอยู่กับบริษัทแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้นำทุกๆท่านนะฮะที่รู้จักและไม่รู้จักผมธนาดีการที่ห่างหายไปนั้นไม่ได้ไปไหนครับเป็นมะเร็งไปตรวจเจอเมื่อกลางปีหกก็เข้าสู่กระบวนการรักษานะฮะดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเกือบจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนไปเจอเขาว่าเป็นระยะไหน
ระยะที่สองครับระยะ
เป็นมะเร็งที่
ที่ปอด
ปอด
สองจุดเจ็ด เซนผ่านการดูแลตัดปอดไปแล้วให้เคมีแล้วตอนนี้กำลังฉายแสงอยู่แล้วก็คิดว่ามันต้องดีนะฮะทีนี้เราจะบอกว่าทำไมเราป่วยขนาดนี้เนี่ยบริษัท WCI World Class Innovation เนี่ยไม่เคยทอดทิ้งนะฮะผมมีรายได้จากบริษัทจ่ายให้ทุกเดือนนะฮะ ได้เงินตรงนี้มาเยียวยาดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะฮะเพราะเพียงแต่ว่าคือร่างกายมันมันต้องดูแลเงียบไปนิดนึงท่านผู้นำและคนที่รู้จักผมเนี่ยป๋าแหลมเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับยังไงเรายังอยู่กับ WCI แล้วรายได้ผมเนี่ยไม่เคยถอยนะครับตั้งแต่ปีหกสองขึ้นคราวมาเนี่ยที่เคยบอกว่าหกหลักเนี่ยมันยังได้หกหลักทุกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแล้วครับที่จะให้เราได้นะฮะแต่วันนี้ผมอยากให้แรงบันดาลใจคนใหม่ๆที่เข้ามาคนที่ป่วยขนาดป๋าแหลมเนี่ยเป็นโรคร้ายขนาดนี้ยังยังไม่เลิกยังยังอยากทำธุรกิจยังอยากสู้เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ทำให้เราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีอะไรที่ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งทุกวันเนี่ยก็จะขออยู่กับ WCI ตลอดไปนะครับมันจะมีอะไรเราก็ต้องอดทนเพราะว่ามันไม่ได้มาได้มาด้วยความสุขสบายหรอกแต่ว่าอนาคตของเราเนี่ยต่อไปมันต้องสบายก็บอกอยากรวยให้สร้างคนถ้าอยากจนไม่ต้องสร้างใครนะครับ
อืม
แล้วคุณจะรู้เลยว่า เข้ามาแล้วทำให้จริงจังทำให้ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่เข้ามาสองสามเดือนพอไม่ได้ตังค์หรือได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปต้องศึกษาต้องเรียนรู้ถามผู้รู้ศึกษาจากข้อมูลบริษัทและก็จาก sideline เหมือนมันผมเองเนี่ยผมก็ถามเขาตลอดผมก็ไม่มีความรู้แต่เนื่องด้วยว่าเราทำทุกวันทำจนมันเป็นนิสัยทำจนเคยชินแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่เก่งแต่เรารู้แทบทุกเรื่องอยากจะฝากฝากทุกๆท่านนะครับว่าเป้าหมายของผมนั่นเดี๋ยวผมดูแลร่างกายเสร็จเรียบร้อยปีหน้าก็จะพยายามปรับตำแหน่งขึ้นให้ได้นะฮะวางแผนไว้แล้ว
ตอนนี้ก็ขั้นตอนในการรักษาก็คือ
รูบี้ อันดับแรกปุ๊บพอเอ็กซเรย์เจอก็เข้ากระบวนการของการรักษาผ่าตัดตัดเสร็จผ่าตัดเรียบร้อยก็ให้เคมีสี่ครั้งเสียตังค์ครั้งละ สามหมื่น กว่าบาทพอให้เคมีเสร็จตอนนี้มาฉายแสงยี่สิบเจ็ดครั้งยี่สิบเจ็ดครั้งเนี่ยให้ไปได้ทั้งหมดเหลืออีกสองอาทิตย์ให้ไปทั้งหมดเนี่ยสิบกว่าครั้งเกือบยี่สิบครั้งได้อีกสองอาทิตย์ก็จบสองอาทิตย์จบแล้วเดี๋ยวสแกนเรียบร้อยประมวลผลเพราะผมหมอบอกว่าคุณธนาคุณเป็นในทิศทางที่บวกไม่มีโรคแทรกซ้อนร่างกายดีเม็ดเลือดก็เริ่มเริ่มขึ้นอะไรก็ดีขึ้นเขาบอกว่าคงไม่มีอะไรมากมายก็สแกนแล้วถ้าผ่านก็
อืม
ดูแลสุขภาพอีกประมาณสักสามเดือนก็ก็ยังตอนนี้ก็ยังออกคุยทำงานบ้างอะไรบ้างไปเท่าที่เราอยากไปไปไหว เพราะ มันเคยไปอยากพบลูกค้ามั่งอะไรมั่งนะแต่ทีนี้สำหรับผู้นำหลายๆเนี่ยที่คุ้นเคยก็
ยังคิดถึงเหมือนเดิม
ป๋า ป๋าแหลมยังอยู่ไม่ไปไหนนะเพียงแต่ขอดูแลสุขภาพหน่อยนึงเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนและขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างทั้งอัพทั้ง
<laughs>
แม่ทีมที่ยังคิดถึงป๋าอยู่ตลอดนะครับ ก็ก็ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จนะครับผมก็จะขอดูแลสุขภาพและก็เจ็ดงานเดี๋ยวมาลุยกันต่อแน่นอนครับผม
ค่ะก็เฮียแหลมนะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับการทำธุรกิจที่เสถียรในระบบนะคะอย่างที่บอกว่า เฮียแหลมนะคะก็คือมีรหัสคู่นะคะสองตายายก็อายุกี่ปีแล้ว
หกสิบเจ็ดแค่หกสิบห้า
หก หกสิบเจ็ดกับหกสิบห้านะคะซึ่งทำช่วงแรกนะคะก็ในเรื่องของระบบเนี่ยก็ทำไม่ได้เนาะทำไม่เป็น
ไม่ได้ไม่เป็น
แต่ทีเนี้ยทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การเรียนรู้นะคะก็
ครับ
พอเริ่มมีรายได้ก็มาศึกษาในเรื่องของระบบการแจงยอดมาเรียนแค่ประมาณ สองสาม ครั้งค่ะแล้วในช่วงแรกที่แจงยอดก็มาแจงที่ออฟฟิศก็จะช่วยดูตลอดนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะก็ทำเองมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นการสร้างงานในระบบออฟไลน์และการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้เสถียรในระบบตั้งแต่ปีหกสองที่ขึ้นคราวขึ้นตำแหน่งคราวนะคะแต่มีรายได้เดือนละหกหลักขึ้นไปเนี่ยก็คือได้ทุกเดือน
ครับ ได้ทุกเดือน
นะคะได้ทุกเดือนแล้วก็ ปัจจุบันนะคะเฮียแหลมกับเจเล็กเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ตำแหน่งคราวรูบี้แล้วก็มาประสบปัญหาในเรื่องของ
สุขภาพ
ป่วยในเรื่องของสุขภาพแต่ก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะตอนนี้ก็ส่งต่อธุรกิจตรงนี้ก็มีลูกสาวนะคะทั้งสองทั้งสองคนเนาะที่เข้ามาดูแลธุรกิจแล้วก็สามารถสร้างผู้นำนะคะใต้องค์กรที่เป็นตำแหน่ง
ครับ ครับ
Crown
อืม
ละ Crown Sapphire Crown Ruby นะคะก็หลายท่านนะคะปัจจุบันนี้ก็หกหลักก็ไม่เคยขาดอยู่แล้วและที่สำคัญคือ
ไม่ขาดเลย
ในช่วงที่ป่วยดูแลตัวเองก็มีกำลังใจ
ครับ
นะคะและที่สำคัญคือใช้ทุกอย่างดีตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการรักษาเนาะการรักษาใช้เงินแต่ก็เท่ากับไม่มีปัญหาในเรื่องนั้นเลยเพราะว่าได้เงินจากระบบ
ว่า ครับ
ไปดูแลตัวเองด้วยและที่สำคัญนะคะ ที่รักษา ทุกขั้นตอนเนี่ยในการรักษาทุกขั้นตอนแล้วทำให้ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าสู้กับการรักษาในในทางที่โรงพยาบาลเขา รักษาอยู่เนี่ยนะคะก็เบื้องหลังนะคะก็คือการดูแลตัวเองด้วยสินค้าของบริษัทก็คือพวกอาหารเสริมนะคะ
ครับ
ซึ่งทำให้มีภูมิต้านทานแล้วก็ทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วนะคะ
ครับครับ
นั่นหมายความว่าเฮียแหลมก็ทานอาหารเสริมเป็นประจำอยู่แล้วเนาะตอนนี้ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะก็เป็นตัว
ทานตลอดครับ นะ เป็นเอ็กฟาเฮิร์บ
เอฟ เฮิร์บ
ตัวบาลานเซีย
บาลานเซีย
แล้วก็ตัวดูแลปอด
อ่าก็คือตัววีต้าเฮอร์เบอร์
แล้วก็ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ตัวระบบขับถ่ายฮาร์เปอร์เซเว่น
ก็ก็คือ Hyper Seven ตัวดีท็อกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของอาหารเสริมสุขภาพของบริษัทก็เช่นกันนะคะ
ฮะ อ่า
ในเรื่องของเอ่ออย่าอย่ามองแค่การเกษตรนะคะทุกท่านก็อยากจะให้ดูแลตัวเองด้วยสินค้าเพื่อสุขภาพด้วยเพราะว่าเมื่อเราเป็นอะไรก็แล้วแต่มันสามารถรักษาควบคู่กับทางโรงพยาบาลได้และที่สำคัญคือมันทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานและก็ฟื้นตัวได้เร็วเนาะ
อ่า อืมครับ
ก็วันนี้ดีใจนะคะหนูก็ไม่ได้เจอเฮียแหลมมานานพอสมควรนะคะวันนี้ขับรถมาเองนะคะจากเขาชะเมานะคะขับรถมาเองดื้อดื้อมากนะคะแล้วได้ข่าวว่าขับรถไปฉายแสงเองที่โรงพยาบาลระยองด้วยเนี่ยในรหัสคู่มาโชว์ตัวหน่อยรหัสคู่มาเร็วๆ
ครับผม นะเลือก เชิญก็จะเกตเชิญ
นี่นะคะอยากจะบอกว่านี่คือตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่บอกว่า อายุเยอะแล้วจะทำอะไรได้อายุเยอะแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะ
อืม
ต้องบอกสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีนะคะ นี่นะคะคือ
สมาชิกทุกท่าน
เออนี่คือตัวอย่างนะคะของนักธุรกิจนี่ระดับเงินล้านของบริษัทสองสามีภรรยาไปไหนไปด้วยกันนะคะตอนนี้อายุหกสิบ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
กับกับห้าสิบหก
อุ้ยห้าสิบหก หกสิบห้านะ
หกสิบห้าค่ะ
คะ
ครับผม
แต่รับรายได้หกหลักมาตั้งแต่ปีหกสองนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถทำให้ลูกๆนะคะเดินตามได้นะคะฝากทุกทุกท่านนะคะเป็นแรงบันดาลใจและอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่วัยไหนนะคะสามารถเป็นนักธุรกิจระดับหลักแสนหลักล้านได้ใน WCI ขอแค่ลงมือทำนะคะ
ก็จริงๆแล้วก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าธุรกิจ WCI ของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีนะครับอ่ะหนึ่งบริษัทมั่นคงสองสินค้าดี สามอ่ะคนในองค์กรก็เอื้ออาทรซึ่งกันและกันและอีกอย่างหนึ่งก็สุขภาพผมเนี่ยผมจะดูแลสุขภาพให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้เสียดายโอกาสนะฮะหยุดไปเกือบไม่ได้หยุดแต่ว่าเหมือนว่าทำงานน้อยลงคิดถึง
อืม ลูกลูกทำแทน
อ่าลูกลูกลูกสาวอยู่แบงก์กรุงเทพลาออกมาออกจากงานเลยมามาทำ WCI แทนก็เดี๋ยวให้เขาเก่งนิดนึงเราก็ปล่อยวางเขาได้แล้ว
ไอโชว์หน่อยแข็งแรงจริงป่ะเออ
อืม อ่าก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นห่วงและก็ทั้งผู้บริหารของระดับบริษัทด้วยก็เป็นกำลังใจให้ตลอด และขอบคุณท่านประธาน ท่านรองประธานป๋าไลน์มาหาตลอดดีหรือยังเมื่อวานยังบอกว่าหายหรือยัง อยากเห็นป๋าเหลือเกินแต่ยังไปไม่ได้ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปหาท่าน
ค่ะ
ครับผม
ได้เจอกันเร็วๆนี้เนาะ
อ่าครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สู่พื้นดินแห้งผาก